ย้อนไปเมื่อปี 63 วันที่ 11 สิงหาปี 63 ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ผมก็ไปจอดรถหน้าบ้านลุงพลน่ะแกก็เดินไป ถ่ายเบานะครับไปถ่ายเบาฝั่งตรงข้ามยังเป็นป่าอยู่เลยสมัยนั้น นะครับแล้วบ้านลุงพลก็เป็นแบบเพิงๆสังกะสีอ่ะ นะผมก็เอ๊ะใช่ลุงพลเปล่าวะแล้วก็ไม่มียูทูบเบอร์มารายล้อม24ชั่วโมงเหมือนทุกวันนี้นะครับ ทุกวันนี้ ที่ผมไปไม่รู้ดินานแล้วเหมือนกันแหละนะครับ ตี 5 6 โมงนี่6 โมงมั้ง6 โมง 7 โมงเนี่ยครับมีคนมาถ่ายแล้ว นะครับมีคนมาถ่าย YouTube แล้วนะครับยูทูบเบอร์ก็มาถ่ายกันแล้วนะ สมัยนั้นผมไปไม่มีนะครับก็ไปจอดรถก็เจอ ลุงพลนะครับข้ามถนนไปนะครับแล้วป้าแตนหน้าตาไม่แต่งใส่เสื้อยืดใส่กางเกงนะครับ โอ้โหแบบ ไม่เหมือนตอนนี้นะครับตอนนี้เป็นคุณนายไปแล้วป้าแตนเป็นคุณนายไม่ได้ ก็ยินดีด้วยนะครับตรงนี้ผมเป็นเรื่องที่ดีใจกับป้าแตนด้วยที่สวยขึ้น นะฮะ แต่สมัยก่อนน่ะ มันไม่ใช่อย่างนี้ครับ ป้าแตนก็มาแบบบ้านๆนะ นะป้าแตนมาแบบบ้านๆเดี๋ยวผมหารูปก่อนนะครับก็คุยไปด้วยเปิดหารูปไปด้วยนะฮะ นั่นแหละนะครับวันแรกที่เจอกัน แล้วผมก็ได้มีโอกาสได้พูดคุย นะครับ ในเรื่องของคดี วันแรกเลยลุงพลก็คุยเรื่อง คนรถนะครับเรื่องคนรถยนต์แกก็ฟ้องอ่ะ ทำไมคิดว่าลุงพลไม่ผิดผมคิดที่ไหนผมไม่ได้คิด เอาที่ไหนมาบอกว่าผมคิดว่าลุงพลไม่ผิดครับ นะผมก็ไม่ได้คิดนี่ ผิดถูกผมไม่ได้คิดเลย <laughs> นะผมไม่ได้คิดเลยว่าจะผิดหรือจะถูก บอกตามตรงนะ เนี่ยคอมเมนต์มาเนี่ยมาหาว่าผมบอกว่าลุงพลไม่ผิดคิดว่าลุงพลไม่ผิด คุณพิสมัยสวัสดีครับคุณหัดใหญ่สวัสดีครับ นี่เห็นป้าแตนสมัยก่อนเห็นไหม นี่ป้าแตนเป็นอย่างนี้ นี่ป้าแตนเป็นอย่างนี้นะครับนี่ป้าแตนสมัยก่อนนะเนี่ย ปี63นี่ที่ผมเจอครั้งแรกเนี่ย แต่งตัวอย่างเงี้ย <laughs> เผาป้าแตนหน่อยนะขอเผาป้าแตนหน่อยเนี่ย นะครับทนายมีแฟนหรือยังยังครับนี่ป้าแตนอย่างนี้ แล้วยุคนี้เป็นยังไงล่ะ ยุคนี้เป็นคุณนายไปแล้วนะครับคุณลิลินขอบคุณครับ นี่สมัยก่อนเป็นอย่างนี้ป้าแตนเนี่ยผมเจอครั้งแรกเนี่ยนะครับ ใส่รองเท้าแตะ เสื้อยืดคอกลม กางเกงอะไรไม่รู้อ่ะมีก็คว้ามาใส่ <laughs> ขอเมาส์หน่อยนะป้าแตนนะครับแล้วก็มีกระเป๋าห้อยเนี่ยไม่รู้มีอะไรเงินแสนมั้งเนี่ย <laughs> แสนสาหัส นะครับมีเงินแสนอยู่เนี่ยป้าแตนสมัยปี63ที่ผมเจอครั้งแรกนะครับ คุณลลิตาสวัสดีครับ นะ นี่แล้วนี่ลุงพลเนี่ยลุงพลครั้งแรกเป็นอย่างนี้ ก็ยังโอเคอยู่มีสไตล์อยู่นะครับมีผ้าพันคอด้วย นะครับอันนี้ลุงพลปี63ที่ผมเจอครั้งแรกนี่เป็นอย่างนี้นี่ นะ นะครับ ก็ป้าแตนก็สวยขึ้นอยู่แล้วนะครับอันนี้ไม่ว่ากันเพราะว่า ก็มี ตังไปซื้อนู่นซื้อนี่นะครับ คุณปิยากรสวัสดีครับมีตังไปซื้อเครื่องประดับเครื่องแต่งตัวเสื้อผ้าอะไรต่างๆเมื่อก่อนเนี่ยเสื้อยืดคอกลมเนี่ยมันเสื้อยืดคอกลมเนี่ยมันก็ราคาถูกกว่าเสื้อผ้าไหมอะไรต่างๆ นะครับ คุณเคยเป็นเซเลบไม่ใช่เหรอคุณสุมิ ไม่รู้นี่หมายถึงใครครับเซเลบอะไรอ่ะไม่รู้อะแล้วแต่นะครับผมไม่ได้บอกว่าผมเป็นเซเลบนะ ใครจะมองยังไงก็แล้วแต่เขาขายเครื่องสำอางค่ะ ก็ไม่รู้ไงนะครับ ก็ดีกว่าเมื่อก่อนไงนะฮะเดี๋ยวนี้เป็นคุณนายเสื้อผ้านะครับไม่ว่าลุงพลหรือป้าแตนมันก็ดูดีกว่าเมื่อก่อน ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับก็เป็นเรื่องที่ดี ป้าขายครีมต้องสวยค่ะเนี่ย FC เริ่มมาแล้ว คุณ MK มิกิขอบคุณนะครับ เสื้อผ้าส่วนมาก FC ให้ค่ะก็ดีไง นะฮะเป็นเรื่องดีคุณพรีดาสวัสดีครับ นะ ก็ดีครับอันนี้เป็นเรื่องดีผมก็เล่าให้ฟังนะไม่ได้ไปว่าอะไรเขาเลยนะ ผมไม่ได้ไปว่าอะไรเขานะ ครับก็เขาหล่อขึ้นสวยขึ้นอันนี้ชมนะครับชม เดี๋ยว FC ลุงพลจะมาว่าอีกนะครับ แต่ วันนี้ผมขึ้นเรื่องว่า ลุงพลกับทนายรัชพล ผมคืองี้ผมไม่รู้นะผมไปทำอะไรให้ลุงพลป้าแตนไม่สบายใจหรือเปล่านะครับแต่รู้สึกเหมือนเขาอึดอัดผมยังไงไม่รู้ นะอันนี้แง้มใจคร่าวๆนะครับผมรู้สึกว่าเหมือนว่า เวลาไปเหมือนจะทำให้เขา ลำบากใจอะไรหรือเปล่าอันนะฮะอันนี้ผมรู้สึกไปเองนะครับต้องบอกนะว่าผมรู้สึกไปเอง เดี๋ยวจะหาว่าผมไปว่าคนนู้นคนนี้คนนั้นนะครับ ผมรู้สึกไปเองเท่านั้นเองนะครับ ก็เท่านั้นเองแหละนะ เนี่ยนะครับที่เป็นประเด็นวันนี้มีเรื่องอีกนะฮะที่ผมจะเคลียร์คือเมื่อวันก่อนเนี่ยนะครับผมพูดถึงเจ๊อยู่คนหนึ่ง นะครับพูดถึงเจ๊อยู่คนหนึ่งว่าคุณมีดีอะไรนะครับ หลายคนที่จำได้เนี่ยจะได้ยินนะครับว่าผมคุยถึงเจ๊คนหนึ่งเนี่ยว่าคุณมีดีอะไรนะครับเพราะว่าคุณชอบพูดถึงว่าคุณไปคุย เล่าคุยกับคนดังๆทุกวันเลยนะครับคนดังคนหนึ่งเนี่ยนะครับคุณคุยทุกวันเลยผมก็เลยถามว่าคุณมีดีอะไรนะครับ ต้องบอกนะว่า คุณบางออนขอบคุณนะครับต้องบอกนะว่า เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็ ตอบโต้ผมนะครับตอบผมอะนะฮะว่า คือจริงๆเรื่องนี้มันจบไปแล้วต้องบอกก่อนนะว่ามันจบไปแล้วนะครับแต่ว่า ผมอยากจะชี้แจงนิดนึงนะครับคือเขาก็ตอบผมอะว่าแล้วคุณน่ะทนายรัชพลมีดีอะไรคุณมองว่าคุณสูงส่งแล้วฉันต่ำต้อยอย่างนั้นเหรอนะครับถึงได้มาถามอะไรแบบเนี้ยนะครับ เขาพูดเหมือนทำนองเนี่ยนะพูดเหมือนทำนองเนี่ยว่าผมเนี่ยไปเหยียดเขาว่าเขาต่ำต้อยนะครับคุณมีดีอะไรแล้วผมสูงส่งเป็นคุณชายคุณนายอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือผมต้องบอกนะว่าผมไม่เคยเหยียดใครต่ำต้อยนะครับผมไม่เคยเหยียดใครต่ำต้อยผมอยากชี้แจงประเด็นนี้นิดนึงนะครับฝาก FC ไปขยายความให้ด้วยแล้วกันนะว่าผมไม่เคยเหยียดใครต่ำต้อยที่ผมถามว่าคุณมีดีอะไรเนี่ยนะครับหมายถึงว่า คนอื่นเขาก็ มาทำคอนเทนต์กันมาทำ YouTube กัน ไม่เห็นเขาต้องอ้างเลยว่าเขาเนี่ยนะครับ ไปคุยกับคนที่มีชื่อเสียงเป็นประจำ นะครับถ้าคุณไม่คุยเรื่องเนี่ยคุณมีดีอะไรไหมนะครับในช่องของคุณนะครับผมหมายถึงความเห็นอย่างนี้นะฮะแต่เรื่องนี้จบไปแล้วนะจะเถียงอะไรต่อก็ผมไม่ตอบโต้แล้วนะครับต้องบอกว่าเรื่องนี้จบไปแล้วนะครับแต่ที่ผมอยากชี้แจงคือผมไม่ได้มีเจตนาที่จะเหยียดว่าคุณต่ำต้อยคุณไม่มีค่าคุณเป็น โอ้โหระดับล่างอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะครับผมไม่ได้เหยียดอย่างนั้นผมไม่ได้หมายความถึงอย่างนั้นนะครับผมต้องการแค่จะถามว่าเอ๊ะคุณทำไมต้องมา อ้างว่าคุณคุยกับคนที่มีชื่อเสียงเป็นประจำอะไรเงี้ยนะครับคุณไม่พูดเรื่องนี้ก็ได้นะครับคุณพูดเรื่องเนี้ยนะถ้าคุณไม่พูดเรื่องเนี้ยแล้วช่องคุณอ่ะมันมีคอนเทนต์อะไรดีๆนะครับมันมีคอนเทนต์อะไรดีๆเท่านั้นเองนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่ผมอยากชี้แจงนะครับแล้วเขาก็ถามว่าแล้วผมมีอะไรดีนะครับคือผมมีความรู้ทางกฎหมายผมจบกฎหมายมาผมก็มาเล่าให้ฟังได้ขั้นตอนกระบวนการในการดำเนินคดีทางกฎหมายหรืออะไรต่างๆความรู้ทางกฎหมายเนี่ยนะครับผมก็มีตรงนี้นะครับที่เป็นจุดขายถ้าผมไม่มีตรงนี้ผมก็อาจจะเหมือนคนอื่นทั่วไป นะครับอันนี้คืออยากชี้แจงนะครับผมไม่ได้เหยียดใครนะครับไม่ได้มองว่า คุณต่ำต้อยหรืออะไรเพียงแค่ว่า ผมมองแค่ว่าทำไมคุณต้องเอา มาอ้างว่าคุณคุยกับคนดังๆบ่อยๆนะครับแต่เรื่องนี้จบไปแล้วนะครับผมก็ เล่าซ้ำอีกนิดนึงนะครับเรื่องนี้มันจบไปแล้วนะครับอยากชี้แจงแค่นี้แหละนะว่าผมไม่ได้เหยียดว่าคุณต่ำต้อยว่าคุณไม่มีอะไรดีเลยคุณคือเศษขยะต่ำต้อยอะไรไม่ใช่ไม่ใช่ นะครับผมไม่ได้หมายถึงอย่างนั้น ผมแค่อยากรู้แค่นั้นเองว่าทำไมต้อง ยกคนอื่นมาคุยนะครับว่าฉันรู้จักกับคนนู้นคนนี้คนนั้น นะครับอันนี้คือ สิ่งที่ผมอยากชี้แจงนะครับก็ฝาก นะครับ นะ ก็ฝากไปขยายความหน่อยแล้วกันนะครับเพราะว่าผมไม่เคยด่าใครอยู่แล้วนะว่าคุณต่ำต้อยอะไรเงี้ยทุกคนก็มีศักดิ์ศรีเท่าเทียมกันนะครับทำมาหากินเหมือนกันนะฮะ นะครับแล้วก็ <laughs> นะอันนี้คืออยากชี้แจงเท่านั้นเองนะครับ นั่นแหละนะครับ ส่วนเรื่องลุงพลเนี่ยนะครับ ผมก็คลุกคลีกับแกมา สมควรนะครับ วันนี้ที่แง้ม